สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะส้มจะชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทำมัฟฟินนะคะ แต่ว่าเป็น strawberry muffin นะคะ แบบนี้เลยสตรอเบอรี่ฉ่ำมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ สตรอเบอรี่ฉ่ำแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะ ไปลองทำกันได้เลยนะคะ ก่อนจะทำแบบนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำ strawberry muffin กันนะคะ ขั้นแรกก็คือเราจะผสมน้ำตาลทราย ไข่ไก่ แล้วก็น้ำมันแล้วก็กลิ่นวานิลาลงไปผสมกันค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะใส่ buttermilk ค่ะ buttermilk ก็คือส่วนผสมของโยเกิร์ตครึ่งหนึ่งแล้วก็นมสดครึ่งหนึ่งค่ะ อัตราส่วนส้มจะขึ้นไว้ใต้คลิปนะคะ จากนั้นนะคะใส่ส่วนผสมของแห้งนะคะก็คือแป้งเค้กเกลือแล้วก็ผงฟูค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะใส่สตรอเบอรี่กระป๋องลงไปเลยนะคะ หรือว่า strawberry filling ก็ได้ค่ะ หรือว่าสตรอเบอรี่ท็อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันเบาๆนะคะ ให้แบบเป็นสีแบบ two-tone ไม่ต้องให้เข้ากันมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปหยอดใส่พิมพ์กันค่ะ เดี๋ยวเราจะนำตัวแป้งที่เราผสมได้นะคะ มาหยอดใส่พิมพ์นะคะ ส้มจะใช้ไม้ตักไอติมนะคะ ที่ตักไอติมตักนะคะ พอเราใส่ตัวแป้งนะคะ ในพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสตรอเบอรี่นะคะ มาหยอดหน้าค่ะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาเข้าเตาอบนะคะ เอาเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศานะคะ เป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้ว เพื่อนๆสามารถใช้พิมพ์เป็นกระทงทิวลิปได้นะคะ มันจะได้ไม่ย้อยออกมาเนาะ แต่ว่าพอดีว่าของส้มมันหมดนะคะ แล้วก็เลยใช้พิมพ์ถ้วยธรรมดาเนาะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ หอมมากๆเลย น่ากินมากเลยค่ะ